มาจากบุรีรัมย์ครับ
มาจากแพร่นะคะ
มาจากลพบุรีนะครับ
เป็นชาวเชียงใหม่นะเจ้า
พวกเรามาจากลำปาง
เป็นคนสารคาม
นัดสุดท้ายของเกมไทยลีกเราแล้วนะครับ ผมก็เดินทางไปเชียร์ทั่วไทยทุกที่นะครับ ขอให้นักเตะสู้เต็มที่ ปีหน้าก็จะเหมือนเดิมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ครับ
สู้ๆนะคะ พวกเราตามเชียร์อยู่ค่ะ
วันนี้กลับมาเป็นกำลังใจให้ด้วยเจ้าก็ขอให้ ปีๆทุกคนทำเต็มที่
มาเชียร์บุรีรัมย์เต็มที่ครับ
ขอให้นักเตะทุกคนทำหน้าที่ให้สุดๆนะเจ้า และเป็นแรงเชียร์แรงใจเป็นกำลังใจให้นะเจ้า
พี่ๆนักเตะทุกคนสู้ๆนะคะ
สู้เกินร้อยครับสองร้อยสามร้อยสู้เลยครับสู้ให้ขาดใจครับ
แมตช์สุดท้าย มีสมาธิตั้งแต่วินาทีแรก จน เก้าสิบห้า นาทีมีเสียงนกหวีด ช่วยกันเล่น ช่วยกันไล่ ตั้งสมาธิด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม
นับสาม สอง หนึ่งเกมเริ่มครับนัดสุดท้ายของฤดูกาลโอ้โห แม่เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินครับที่สนามเชียงใหม่วันนี้เนี่ย บุรีรัมย์มีบทจะบุกน่ากลัวเหลือเกินนะครับ ฝากมาใหม่ครับสุภชัยใจเด็ดทิ้งตัว ได้ฟาวล์ครับ
กับตันทีนะครับ
ขยับปั่นมาตรงนี้ได้มงโอ้โหข้ามคานออกไปครับโอกาสเข้าทำครั้งแรกของฮาชิเมะโซไกฝากออกมาตรงนี้เอาแล้วครับมีโอกาสจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแต่ว่าเนี่ยเชียงใหม่ช้าแล้วสุดท้ายเสียกลางทางเลยครับ โอ้ บังไว้ก่อนบังแล้วดึงเข้าขวาลองปั่นดูโอ้โหบุญรักษารอดไปครับ โอ้โหของถือเข้าไปจะไล่ตีเขาอยู่ครับแม่
โอ้โห
ปรากฏมีดในมือหลุดครับโอ้โหโดนเขาเก็บไปดีไม่โดนแทงร่วง
เกือบโดนลงโทษเลยครับจังหวะออกบอลของรูทนาเมศนะครับไม่รู้กันกับเพื่อนครับสุภโชครอดักอยู่แล้วกระชากเองแล้วปั่นโอ้โห บอลหลุดเสานิดเดียวครับ โอ้โหนี่สุภโชคนี่เป็นโอกาสครั้งแรกของเขาด้วยนะครับ
นฤบดินทร์สปีดเข้าไปตรงนี้เปิดฉลับนิดนึง โอ้โหจะจ่ายออกข้างตรงนี้อันตรายแล้วน่าละครับ โอ้โหเล่นเล่นหวาดเสียวเหลือเกินครับเชียงใหม่ครับใบเหลืองด้วย ยิงโอ้โห เกือบเข้าสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าสูงไปหน่อย
โอ้โหแม่จังหวะบอลกำลังฮุกเลยครับซ้ายของเควินอินเกรโซ่เนี่ย
ปั๊มแยกกันอยู่นะครับ จะไปเองครับไคเก้ไคเก้โดนสอยร่วงเลยครับโดยอภิวัตร เชียงใหม่มีโอกาสลุ้นขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับจากลูกนิ่ง เปิดโค้งมาได้โมงแล้วโอ้โหยิงเข้าข้างครับ ในเล็กแรกเราเคยติดตามตื่นใจกับเอกนิษฐ์ปัญญาไปแล้วนะครับนี่ก็ถือว่าอ่ะก็มีเด็ก เก่งๆอยู่เยอะครับเชียงใหม่ ยิงเอ้ากระชอกรับ โอเค ครับ ซึ่งตราบใดที่สุพรรณยังนำอยู่นี่โอ้โหบุรีรัมย์จบยังไงก็ได้ครับ เปิดยัดมาแล้วหาทางหาทางยิงก่อนเข้าซ้ายเกโซยิงติดบล็อกครับ นฤบดินทร์เนี่ยครับจบแบบนี้ดีกว่า
ลาบอลเสก็เป่านกหวีดหมดเวลาเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับนัดสุดท้ายฤดูกาลสองพันสิบเก้านะครับที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับเสมออยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับเกมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับ ไล่เบียดมาโอ้ยเอาไปได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้เดี๋ยวว่าเชียงใหม่เล่นนี่น่ากลัวแรงหมดเหลือเกินครับ ให้กลับมาช้าแล้วนฤบดินทร์เข้าขวานฤบดินทร์ตบกลับมามาสิบยิงเรียบร้อยครับขึ้นนำแล้วครับบุรีรัมย์หนึ่งประตูต่อศูนย์
โอ้โหนาทีที่ห้าสิบสามครับมาแล้วครับบุรีรัมย์ครับ
คราวนี้ต้องไปดูเลยครับโจทย์ยากนะครับนั่นก็คือว่าเชียงใหม่จะยิงบุรีรัมย์อย่างไรครับ อ่าซอซอยนะครับเล่นกับเรอันโดพลิกโดนเหนียวร่วงเอาละครับ จากฟรีคิกในระยะได้ลุ้นครับ หลังครับ เออยกมาได้โมงแล้วโอ้โหหลุดไปหมดเลยครับ โอ้สอง โยนไม่โยนโยนดีกว่าครับโยนอย่างนี้หลุดได้โมงโอ้โหหลุดกรอบครับเรอันโด
โอ้โหนิดเดียวครับ
เปิดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับประตูออกมาแล้วได้โมงเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เชียงใหม่ขึ้นนำครับเอาเข้าไปครับส่วนตีเสมอครับ โอ้หน้าโมงถึงก่อนครับ มาถึงสุพนัทเล่นกับพี่แล้วครับ ยกกลับไปเสาไกลถึงด้วยครับโมกกลับมา ไปหน้าประตูมงตั้งมาแล้วนริศเซฟโดนไหม แม่เสียบตรงนี้ครับ ผู้ตัดสินให้ลบ เป่าจบเลยครับ เป่าจบไปแล้วครับ โอ้แต่ว่าตอนเป่าในเก้าสิบห้านะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับแต่ว่าจบแล้วครับ
วันนี้นะคะคงเป็นวันที่แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเสียใจแล้วก็ผิดหวังนะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเรายังมีศรัทธาต่อกันนะคะ ปีหน้าเราก็มาสู้กันใหม่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะคะที่ เชียร์ด้วยกันมา สิบ ปี เชียร์ด้วยกันมาทั้งปีนะคะ แม้ว่าผลจะไม่เป็นอย่างที่พวกเราหวังไว้นะคะ ก็ขอให้เราได้สู้นะคะ ในปีหน้าต่อไปขอบคุณค่ะ